โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการปลดประตูเปิดประตูถ้ำเทอราพินชั้น 4 กันนะครับ ก็คือเพิ่งอัปเดตมาอัปเดตนี้เนาะโอเคอันดับแรกครับผมเดี๋ยวผมพาไปที่เกาะเทอราพินก่อนนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาทุกคนเข้ามาถึงแล้วเนี่ยก็อ้อมเกาะมาเรื่อยๆครับอ้อมมาเรื่อยๆอ้อมมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอเนี่ย New Cultist Lair ไอตัวเนี้ยเราต้องคุยกับมันคุยกับมันเสร็จก็รับ quest มารับ quest มามันให้เราตก Sea Turtle ครับหรือว่าเต่าทะเล ซึ่งหน้าตาของ Sea Turtle ก็เป็นอย่างนี้ครับนี่คือหน้าตาของSea Turtle ก็เป็นอย่างนี้นะครับเป็นเต่าทะเลเนาะ ตกได้เสร็จแล้วก็เอาไปให้มันให้มันเสร็จแล้วให้มันเสร็จก็เสร็จเลยนะครับต่อไปเขาจะเป็นการดึงคันโยกเพื่อเปิดถ้ำเนาะคันโยกเนี่ยมันจะโผล่มาให้เราโยกตอนที่เป็นเวลาตอนกลางคืนครับแล้วก็จะต้องอยู่ในสถานะหมอกด้วยแล้วสถานะ fog นะ foggy ตัวนี้นะสถานะ foggy สถานะ fog แล้วหมอกแล้วแดดนะครับที่เรานี่ไงนี่ไงนี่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 ครับนี่เป็นตอนกลางคืนแล้วตอนกลางคืนแล้วติดสถานะ foggy ด้วยแล้ว foggy นี่นี่สถานะ foggy วิ่งรอบมารอบมาก็จะมีแบบรูถ้ำซึ่งรูถ้ำก็มีนี่ปิดอยู่อะไรประมาณนี้เนาะคือเนี้ยเข้ามาข้างในเสร็จปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยปกติมันจะไม่ใช่สีดำนะมันเป็นแบบเป็นหินบังไว้อยู่ ทีเนี้ยคันโยกเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่แถวเนี้ยคันโยกอยู่แถวนี้ครับคันโยกอยู่แถวนี้โยกคันโยกเสร็จไอ้ตัวเนี้ยจะเปิดนี่นี่นี่เห็นไหมนี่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 เห็นไหมนี่นี่มันจะโผล่ตรงนี้เลยแล้วก็กด E พอเราโยกคันโยกเสร็จแล้วเนี่ยอันนี้ผมโยกไปแล้วไงโยกเสร็จไอ้ตัวเนี้ยจะเปิดพอเปิดปุ๊บเราเข้าไปข้างในเลยครับ นี่เข้ามาข้างในเสร็จปุ๊บโอเค เราก็จะมาที่ตรงนี้ครับ เข้ามาข้างในประตูอุ้ย รำคาญยามมากครับยามหน้าประตูเนี่ย ปุ๊บผมก็ต้องบินบินด้วยความรวดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้ารูแบบนี้เนี่ยเข้าได้นะครับไม่งั้นยามแม่งจับได้ยามแม่งเกรียนนะฮะต่อไปครับชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งที่เป็น NPC ครับ NPC ชื่อเอลดรานเอลดรานพอกดรับ quest มาแล้วเนี่ย มันจะให้เราเนี่ยไปหาสัญลักษณ์สามแบบ ซึ่งสัญลักษณ์นั้นมีอยู่ทั่วเกาะเทอราพินเลย ซึ่งเราก็ต้องออกไปข้างนอก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกด warp ออก แล้วก็ต้องขี่เรือมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งผมบอกตามตรงว่าคลิปนี้อาจจะยาวเกินที่จะลงTikTok ได้ เพราะฉะนั้นผมอาจจะ on air บน YouTube แทนนะฮะก็ประมาณนี้เนาะ คือ quest มันค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะครับ ทุกคนจำสัญลักษณ์ตรงนี้ได้ไหม ตรงที่เรามาทำ quest เต่าอ่ะเต่าทะเลอ่ะ นี่นี่เห็นสัญลักษณ์นี้ไหมครับ นี่สัญลักษณ์นี้เลยนะสัญลักษณ์นี้เลยหนึ่งอันเข้าอยู่ตรงนี้ เราก็ขึ้นไปกดตัว E เก็บให้เรียบร้อย เราก็จะวิ่งรอบมาครับ วิ่งรอบมาวิ่งรอบมา เสร็จแล้วอันเนี้ยจะเป็นหัวเต่าเห็นไหมอันเนี้ยเป็นรูปปั้นหัวเต่าซึ่งเห็นสัญลักษณ์ไหมสัญลักษณ์อยู่ตัวนี้นี่ไหม กดรับเสร็จปุ๊บรับเสร็จอันเนี้ยที่สองแล้วนะไม่ให้หาสามอันนะมันบอกว่าให้หาสามอัน จากหัวเต่าตรงนู้นมาตรงนี้แบบติดต่อแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับ นี่อยู่นี่เลย แล้วก็ไปส่ง quest กันนะไปส่ง quest กัน คือต้องบอกก่อนว่าเราต้องเก็บให้ครบ5อัน คือ5อันคือเก็บครบ5อันเสร็จปุ๊บเราต้องไป craft ที่ชั้น4นะ craft เสร็จเราจะได้เป็นสร้อยคอเป็น Dreamer Amulet มา ซึ่งหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู Dreamer Amulet AMU Dreamer Amulet จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้มันจะเป็นแบบเป็นวงกลมๆคือ5อันน่าก็จะเป็นเศษของอันนี้ คือมันเป็นเศษ5ชิ้น แล้วเราต้องเอา5ชิ้นมารวมกันกลายเป็นกลมๆแบบนี้นี่คือหน้าตาของ amulet นะครับหรือDreamer Amulet นั่นแหละนะครับก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับโอเค พอเราเก็บสาระครบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับเอลดานแล้วก็ส่ง quest ให้เรียบร้อยนะครับส่ง quest เสร็จแล้วก็เราจะได้เศษอันนั้นมาเป็นเศษอะไรนะEldran Fragment พอเราได้ Eldran Fragment มาแล้วเนี่ยเราก็มาคุยกับตัวนี้ครับซึ่งชั้นหนึ่งเนี่ยจะมี fragment ทั้งหมด2อันก็คือมี2 quest ที่เราจะได้แบบชิ้นส่วนนะซึ่งแมริล่าเนี่ยคือแมริล่าเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยตกปลาในบ่อนี้นะครับตกปลาในบ่อนี้ให้ครบทุกตัว5ตัวนะครับซึ่งมีปลาอะไรบ้างเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยในกระเป๋าเนาะปลาตัวแรกครับ Tetra Mexican Tetra นะครับมันเป็นปลาตัวแบบนี้ครับซึ่งนี่มันติดสถานะเนาะมันก็เลยดูยากนิดนึงคือเนี้ยมันไม่สามารถเห็นได้กันได้นะเราต้องตกได้เองนะครับเราต้องตกได้เองคือ quest ตรงเนี้ยมันก็จะติ๊กถูกให้เราพอ quest ตรงเนี้ยมันติ๊กถูกให้เราเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแสดงว่าเราได้แล้วอะไรประมาณนี้เนาะก็ถือว่าค่อนข้างง่ายอยู่นะฮะก็ตกในบ่อได้เลยตกในบ่อได้เลยนะครับตัวต่อไปครับ Sleekhead Abyssal Sleekhead ก็จะเป็นแบบนี้หน้าตาอย่างนี้ก็เป็นดำๆน้ำเงินน้ำเงินสีกลมๆหน่อย ก็เป็นหน้าตาอย่างเงี้ย ดูมันมาดูที่สว่างสว่างดีกว่านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ Sleekhead ซึ่ง Sleekhead เนี่ยพอตกได้มา quest ก็จะติ๊กถูกให้เราเลยเหมือนกันนะครับก็เหมือนกันกับทุกตัวเนาะก็มันคือมันจะมีอยู่5ตัวมันมีอยู่5ตัวเราตกได้ทั้ง5ตัวเนี่ยให้ครบเลยนะครับตัวต่อไปครับปลา loach Cave loach Cave loach ก็เป็นปลาแบบเป็นอย่างเงี้ยถ้าได้มาปุ๊บก็ติ๊กถูกให้เลยประมาณนี้เนาะต่อไปครับตัวที่4 Dragon Fish Dragon ปลามังกรเนาะ Dragon Fish นี่ Scaly Dragon Fish นี่ติด mossy นี่ Dragon Fish นี่เป็นแบบนี้ครับ Dragon Fish นี่เป็นแบบนี้ครับอันนี้มันติดสถานะเคียวนะมันติดสถานะของรีวิทัสของเคียวมันก็เลยเป็นสีขาวนะซึ่งตอนแรกมันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะครับอ๋อมันอยู่ในนี่มันอยู่ใน Bestiary ซึ่ง Bestiary เนี่ยมันอยู่ในนี่ครับ Cultist Lair ผมให้ดูนี้ดีกว่าเนาะ Dragon Fish เป็นแบบนี้นะครับ Dragon Fish อย่างนี้นะแล้วไอ้ปลาก่อนหน้านั้นก็คือจะมี Abyssal Slickhead แล้วก็ Cave Loach แล้วก็ Mexican Tetra ใช่ไหมก็มีแบบนี้นะครับต่อไปครับก็จะเป็นไอ้นี่เลยครับก็คือScaly Dragonfish นี่นะครับต่อไปครับตัวสุดท้าย Sinocyclops เนี่ยเป็นตัวระดับสีเขียวนะครับเป็นตัวระดับสีเขียวระดับ uncommon เนี่ยครับ Sinocyclops ก็ตกค่อนข้างง่ายนะไอ้ตัวเนี้ยก็ตกค่อนข้างง่ายนะครับก็คือมันเป็นระดับ uncommon อะเนาะมันก็ตกง่ายอยู่แล้วนะฮะ location Cultist Lair เหมือนกันเนี่ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละนะครับก็พอครบ5ตัวเสร็จแล้วปุ๊บไอ้ quest ปลา5ตัวนะก็ติ๊ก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 ครบ5ตัวไปหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็มาคุยกับไอ้นี่เลยกาเลตเลยเนี่ยไม่ใช่กาเลตแมริล่าแมริล่าตัวนี้นะครับคุยเสร็จเนี่ยเราก็จะได้แมริล่า fragment มานะครับแมริล่า fragment มาอีกหนึ่งอันเป็น2อันเนาะต่อไปเราต้องไปชั้น2ซึ่งวิธีการไปชั้น2มันต้องใช้หิน อะไรวะหิน sparkling มั้งทุกคนไม่รู้เหมือนกันผมจำได้ใช้หิน enchant นะหิน enchant ธรรมดาติด sparkling แล้วก็ moonwood ติด albino นะครับ moonwood ติด albino ซึ่งผมไม่ได้มาลงละเอียดในคลิปนี้นะซึ่งผมมาสอนวิธีการปลดประตูเฉยๆนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นภาพไว้ให้ละกันต่อไปเราต้องตกกุญแจตรงเนี้ยให้ได้1อันนะครับคือชั้นเนี้ยมันจะมีกุญแจอยู่ซึ่งผมก็ได้มา Key of Whisper นี่ ได้มาอันหนึ่งคือผมตกเล่นๆแล้วมันก็ได้มาอีกอันหนึ่งเนาะมันก็เลยได้ Key of Whisper อีกดอกหนึ่งนะครับก็ได้ Key of Whisper มาอีกดอกหนึ่งเนาะก็จะได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่ Key of Whisper คือหน้าตาของมัน จะเป็น Key of Whisper แบบนี้นะครับพอเราเปิดประตูได้แล้วเนี่ยเราก็ลงลิฟต์มาเลยครับลงลิฟต์นี่เลยครับนี่ พอเราลงลิฟต์มาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เป็นห้องสมุดแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อนนะวิ่งไปก่อนพอวิ่งถึงตรงนี้ปุ๊บสังเกตว่ามันจะมี quest NPC แค่ตัวเดียว มี NPC มี quest แค่ตัวเดียวซึ่งนี่ชื่อว่ากาเลตซึ่งเราทำเสร็จเนี้ยมันจะได้แบบกาเลต fragment มาซึ่งไอ้ quest ตัวเนี้ยมันจะให้เราเนี่ยทำความสะอาดพวกหนังสือ8เล่ม ทำความสะอาดพวกหนังสือ8เล่มเดี๋ยวผมขึ้นภาพไปให้ดูแล้วกันนะครับ พอกดรับ quest อะไรเสร็จเรียบร้อยเสร็จมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาครับผมอะไรนะให้ clean corrupt book 8เล่มนะครับซึ่งมีอยู่ตรงไหนบ้างcorrupt book อยู่ตรงที่เป็นชั้นหนังสือที่มีบันได หนังสือแรกครับอยู่นี้ครับหนังสือที่เป็น corrupt book เนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบเรืองแสงเรืองแสงแบบนี้เป็นเขาไม่ใช่เรืองแสงเขาเรียกว่าเงาเงาเวลาเราเมาส์ไปชี้เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นรูปมือแบบนี้ก็1นับไปเลยครับ1ข้างบนนี่อีก1ครับเป็น2และ3บนนู่นต้องขึ้นบันไดครับนี่3อยู่นี่โอ้โหสูงมากครับนี่3เก็บ3เสร็จมาฝั่งนี้ครับมีบันไดอีกแล้ว4 4อยู่นี่ครับนี่4อยู่นี่4อยู่นี่4และ5อยู่นี่ครับคือ5เนี่ยมันแบบนอนลงแบบนี้ครับมันจะเนียนๆหน่อยคือมันจะนอนลงข้างล่างอย่างนี้เลยนับ5อยู่นี่นะครับส่วนข้างบนนั้นไม่ใช่นะอันเนี้ย1อันนั้น3 4 5แบบนี้นะครับ พอ5เสร็จแล้วมานี่ครับอีก3เล่มจะอยู่ตรงแถวๆนี้นะครับนี่ชั้นตรงนี้ครับเห็นไหมเนี่ย1ไอ้นี้เหมือนกันอันนี้ก็เนียนๆเหมือนกัน2และ3ตรงนี้ครับเมื่อกี้1 2 3 4 5 6 7และ8ตรงนี้นะครับครบ8เล่มเรียบร้อยพอครบ8เล่มเสร็จแล้วเราก็มาคุยกับกาเลตได้เลย พอคุยกับกาเลตเสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราก็ได้เศษอันที่3มาอย่างง่ายดายแล้วก็ลงไปต่อเลยครับ ลงไปต่อเลยว้ายล่วงโอ้โทษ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 โอเคแตกสาวเลยกูโอเคไปไปไปชั้น3จะมี quest ให้รับทั้งหมด2 quest ก็จะมีซิทรามีซิทราแล้วมีซิทราแล้วตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีในส่วนของวอลนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวจะไปทีละตัวแล้วกันนะครับซึ่งผมก็ทำการ รับ quest ของวอนมาก่อน ซึ่งวอนเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยไปเก็บกระดาษทั้งหมด10 ชิ้น คือทุกคนสังเกตไหมชั้น 1 ถึงชั้น 4 จะมีกระดาษรูปตัวอักษรเป็นภาษาอังกฤษ วางตรงพื้น ถ้าเกิดว่ามาเรียงกันปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นคำว่าลิเวียธานนั่นเองนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าชั้นไหนมีเท่าไหร่ซึ่งผมไม่ได้นับนะครับ ซึ่งชั้น 1 ถึงชั้น 4 เนี่ยมันมีทุกชั้นเลยนะครับ ใครเก็บครบแล้วก็มาส่งได้เลย ซึ่งผมอาจจะไม่ได้แบบไปบอกตำแหน่งว่ากระดาษอยู่ตรงไหนบ้าง คือกระดาษมันหาง่ายมากครับ คือพูดงี้ว่ามันสังเกตง่ายงี้ดีกว่าแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มารับ quest ในส่วนของซิทราต่อเลยนะครับ ซึ่งซิทราจะให้เราเนี่ยไปจุดตะเกียงหรือว่าจุดไฟแบบอะไรเล็กๆแบบนี้เนี่ยตะเกียงนี้ตะเกียงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะไม่มีไฟจะได้เป็นสีดำๆก่อน ซึ่งสังเกตเห็นยากมากนะครับ คือมันเป็นแบบอะไรเล็กๆดำๆอยู่ในมุมมืดอ่ะมันมองไม่เห็นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องใช้ในส่วนของอันนี้ก่อน Citra Wick Citra Wick คืออะไร คือ candle หรือว่าเทียนของเรา เราต้องใช้เนี่ยในการจุดตะเกียงทั้งหมดตั้งแต่1ถึง4ซึ่งผมก็ลืมไปแล้วว่าทั้งหมดมีเท่าไหร่ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 มีทั้งหมด ชั้นละ 3 อัน ก็คือตอนนี้มี 9 อันละ อีกอันนึงอยู่ชั้น 4 ครับ อีกอันนึงอยู่ชั้น 4 พอเราลงมาชั้น 4 เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็จะมี NPC ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้เหมือนกันครับ ซึ่งอันสุดท้ายของโคมไฟเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับชั้น4เนี่ยมีแค่อันเดียวนะฮะที่ผมเปิดเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนะครับโอเคพอเราจุดไฟครบหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องไปคุยกับไอซิทราอีกรอบหนึ่งก็คือไปส่ง quest นั่นแหละพูดง่ายๆไปส่ง quest ที่ชั้น 3ไปคุยกับซิทรานะครับคุยกับซิทราเสร็จเราก็ลงมาชั้น 4 ครับ พอเราลงมาชั้น 4 เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวก็คุยกับ NPC ตรงนี้แล้วก็มาคุยกับ NPC ผู้หญิงคนนี้กด craft ครับกด E ว่า craft ตัวหนังสือเนี่ยมันก็ขึ้นมาว่าเราเนี่ยได้ craft แล้วก็ได้รับไอเทม Dreamer Amulet ไปที่เรียบร้อยแล้ว ถือ Dreamer Amulet ไว้และกด E ค้างตรงประตูหรือว่ากดปุ่มค้างตรงประตูใครเล่นในมือถือเนาะก็กดปุ่มค้างตรงประตู พอเปิดเสร็จก็เสร็จเรียบร้อยนับก็เข้ามาได้เลย ซึ่งมาเข้ามาข้างในหน้าตาเป็นยังไง ก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ครับ มันก็เป็น NPC ที่เราคุยได้เฉยไม่มี quest นะ ในเนี้ยไม่มี NPC ตัวไหนที่รับ quest สักตัวเลยนะครับ แต่ว่าไอเทมพวกเนี้ยมันมีความหมายอยู่ คือทุกคนจำในตอนที่อะไรนะอัปเดต log มาได้ไหมอัปเดต log นะครับแอดมินเขาได้บอกว่ามีทางลับใต้เกาะเทอราพินตืดๆใช่ไหมค้นพบพิธีกรรมโบราณและคานเบ็ดที่สูญหายไปในส่วนลึกของรังลัทธิเผชิญหน้ากับลิเวียธานในห้วงลึกใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่าไง นี่คือบ่อเกิดลิเวียธานที่แอดมินเขาสื่อถึงนั่นเองนะครับเราต้องเอาเนี่ยปลามาใส่เนี่ย Nova Catulite Solar Blade Catalyst นะครับ แล้วก็จะมี อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ คือเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นปลา Catulite หรือ Purify Catalyst ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ อันที่ 4 ครับAurora Catalyst นะครับผมได้ตัวที่ 4นี่ตัวที่ 5 อยู่นี่ครับตัวที่ 5 ตัวที่ 5 เนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่า Rainbow Cluster Catalyst นะครับ ก็คือมี 1 2 3 4 5 ตัว ประมาณนี้ครับ ปลา Catulite หรือ Catalyst ติดสถานะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ มันคือหอยคาทูนี่ Cathulite อย่างนี้เลย นี่มันเป็นหอยอย่างนี้มันเป็นหอยอย่างนี้ครับ Cathulite นะครับ ซึ่งมันจะเป็นบ่อน้ำชั้น1 2 3เป็นบ่อแดงๆเนาะก็คือมันเป็นบ่อของ Cathulite นะครับ เราก็ตกปลาตรงนั้นเราก็จะมีโอกาสได้ Cathulite แบบนี้มานะครับ ซึ่งผมมีแบบออโรราด้วย ซึ่งมันใช้ป่ะวะออโรราเนี่ย ออโรรา Cathulite เนี่ยมันใช้ป่ะวะ อันนี้Solar เบดตืดๆไม่ใช่ มันต้องเป็นออโรรา ออโรราออโรราอยู่ไหนวะ ออโรรา Cathulite ชิบหายละคนนี้เป็น Cathulite ไหมเฮ้ย มีพอดี ผมมีพอดีเลย นี่ไงผมมีพอดีเลยเนี่ยครับผมมีออโรรา Cathulite พอดีเลยตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเป็นอีเวนต์ อันนี้พอดีอีเวนต์ออโรราพอดีนะครับมันก็เลยติดนะประมาณนี้เนาะก็เนี่ยผมได้มาตัวหนึ่งละเหลือไข่4ตัวประมาณนี้เองนะครับ ซึ่งก็ต้องแน่นอนครับ มาฟาร์มยาวๆอีกแล้วนะฮะก็มาฟาร์มยาวๆอีกแล้วแล้วก็มารอบ่อเกิดบ่อนี่เกิดอีกแล้วก็ต้องมารอบ่อมันเกิดตามชั้น1 2 3อีกแล้วนะฮะซึ่งผมเดาว่าถ้าเกิดว่าเราแบบว่าใส่ปลาครบมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมมันจะเสกลิเวทานขึ้นมาพอเสกลิเวทานขึ้นมาผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรแบบมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นแน่ๆมันอาจจะมีแบบเบ็ดลับเปิดมาหรือเปล่าคือว่าเบ็ดใหม่อ่ะมันอยู่ตรงที่ craft ของครับที่ห้อง craft เบ็ดที่ห้อง craft เบ็ดตรงเกาะAncient Island มันมีเบ็ดใหม่ให้เรา craft อยู่มันชื่อว่าเบ็ดลูซิสเบ็ดลูซิสมันชื่อว่าเบ็ดลูซิสเป็นแบบนั้นนะครับคือผมไม่รู้ว่านั่นอ่ะคือแบบเป็นเบ็ดอันเดียวที่อัปเดตมาหรือเปล่าแต่ว่าในอัปเดต log เนี่ยมันเขียนมาบอกว่าคือในอัปเดตมาบอกว่ามันมีพิธีกรรมโบราณนะคันเบ็ดที่สูญหายไปในส่วนลึกของลัทธิซึ่งตัวเนี้ยมีลัทธิไอ้พวกเนี้ยคือลัทธิทั้งหมดนะครับเป็นลัทธิทั้งหมดนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเผชิญหน้ากับลิเวทานในห้วงลึกคือเหมือนกับว่าถ้าเราจัดการกับลิเวทานตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนผมว่ามันอาจจะมีห้องลับอะไรโผล่ขึ้นมาหรือไม่ก็แบบหรือไม่ก็เบ็ดแบบโผล่เข้ามาจากน้ำแล้วก็แบบซื้อเบ็ดที่หายสาบสูญอย่างที่แอดมินเขาว่านะครับซึ่งภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรว่าเบ็ดที่หายสาบสูญนี้อ๋อเบ็ดเนี่ยมันชื่อว่า Long Lost Rod นะครับนั่นก็หมายความว่าอัปเดตเนี่ยมีเบ็ดใหม่มา2เบ็ดคือเบ็ดที่ craft ที่ห้อง craft กับเบ็ดที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ Long Lost Rod นะครับประมาณนี้โอ้โห Long Lost Rod โอ้โห นะครับอ่านยากยากนะครับกลัวแบบพูดไม่ซัดเหลือเกินนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะก็ เดี๋ยวเราก็ไปฟาร์มกันต่อกันเลยดีกว่านะฮะ